ปริง
ตามมาแล้ว
ไม่ถึงเกือบถึง ยิงพิชาต้องยิงกูพูดเลยเอา
เอา
เพิ่มไม้เพิ่มไม้เพิ่มไม้
เพิ่มไม่ได้
ได้ใครว่าเพิ่มไม่ได้
แม่งสูงว่ะเนินแม่ง
ตีเลยตีเลยตีโทมอฮอค
double gate เลย
double gate โทมอฮอคแน่
เฮ้ยยิงให้มันตรงหน่อยดิ
เอาให้เอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลย
เอาตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
พอแล้วพอแล้ว
เชื่อกูซ้ายนิดนึง ประมาณนี้แหละเอา Pangya มา
<laughs>
นี่ยาอะไร มึงเล่นนี่ยาอะไร มึงอธิบายกูไป
คนลงไม่ขึ้น กูไม่เห็นกูเข้าใจไหมกูมองเด็กกูมองเด็กเอเด็กเกตสปริงเนี่ยไม่ได้มองเกตคีย์บอร์ดเนี่ย
เออ
ไอ้ก๊อฟมึงอย่าตีลงนะเว้ย
เอาไม่เคไม้สองเลยชิบหายสปินหน้าก็ได้วะ เอา
เออเอง
กูเล่นอะไรวะ
ดีดีดีนะเฮีย
กูจะพยายาม
เฮ้ยอุ้ย
แม่ง
กล้องพาเสียว
กูหาแม่ง
นี่ใครๆก็ตีได้ฟันธง
ติดมุมนี่นะ ตีได้แต่ติดมุมอ่ะ
ได้
ตีตรงๆเลย
เออ
เอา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 
โอบีซะ กูตั้งใจจะประหยัดเกรดแล้วเนี่ยกูพูดตรงๆ
เฮ้ย
แต่ตีตามได้อยู่ตีตามได้อยู่
Pangya
เนี่ยอย่างเงี้ยปลอดภัย
โอ้มันติดข้างบนอีกแล้วว่ะ
ติดติดติด พวกมึงเล่นอะไร พวกมึงเล่นอะไรกันปรึกษากูบ้างหน่อย กูหัวใจวายหมดบักหามึง เออ ต้องเล่นแบบกูดิ
เฮียก็ตีตาม
กูเก็บเกรดไว้ยิง
ติดอีกซะ
ไม่ติดหรอกเชื่อกูดิ
เออ
ดูดิดูระดับโปรเขาเล่นกันเออ
ยิงโอเค ติด
เว้ย
ใครบอกให้ใช้ตัวบอ
มา โปใช่ไหมได้เดี๋ยวโชว์
กูดิยิงไม่ได้เลย
ถ้ากูโอวีไปแล้วแต่กูตีได้เอ้า
ตัวฮอก
ผมมอกเมืองทะเล ได้เหมือนกัน
ได้
แต่เป้าหมายที่แท้จริง